โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LONGHEAD Channel นะครับ ช่องแห่งการปั้นตัวละครนะครับ ช่องแห่งการทุ่มเทและพยายามในการอัพตัวนะครับขึ้นมานะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องของไอ้ไททัน นะครับ Titan Island นะครับ แบบนี้นะ ว่ามันคืออะไรนะครับ ระบบกิจกรรมมันมีอะไรบ้าง นะครับ มันเปิดไอ้นี่มาแล้ว นี่เห็นปะ41 12 นะครับ นะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่านะครับไอ้ Titan Island เนี่ยมันเปิดตอนเวล72 นะ แล้วก็ไอ้ตัวกิจกรรมมันเนี่ยจะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงล้วนๆ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงล้วนๆเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ นะมาเพิ่ม BP ให้เรา นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย อธิบายไงก่อนดี มันจะมีภารกิจให้ทำข้างใน นะครับ ภารกิจก็จะเป็นพวกนี้นี่ ให้ทำคือคุ้มกัน กับสังหาร สองอันนี้นะครับ ซึ่งไอ้ภารกิจอันนี้ตอนนี้ที่เรากำลังทำมันอยู่เนี่ยคือภารกิจคุ้มกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เดี๋ยวฆ่าต้องฆ่าก่อนนะ แม่เขาก็จะมาตามตอมเรา เนี่ย เราจะคุ้มกันตัวไหนครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเห็นปะ เราจะคุ้มกันตัวนี้นะครับ นี่คือตัวฝั่งเราเห็นปะหัวบนหัวเราจะดูแยกทีมเอา เราเป็นจันทรานะครับ เป็นแบบ จันเซี่ยว นะครับ เนี่ยเราก็ต้องคุ้มกันให้ไอ้ต้นไม้เดินไปถึงจุดเป้าหมายให้ได้ นะครับ เราก็จะชนะ นะครับ ส่วนภารกิจสังหารคืออะไรนะ ก็สังหารไอ้ตัวนี้แหละ นะครับ สังหารไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ตัวต้นไม้นี่แหละ แต่เป็นของศัตรูนะครับ เป็นของศัตรู ซึ่ง ก็เหมือนกันนะครับ ก็แค่ฆ่า เปลี่ยนจากป้องกันเป็นฆ่าเท่านั้นเอง นะครับ เราทำเสร็จเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ทีนี้ สิ่งสำคัญถัดมาคือ มันจะมี quest ด้วยนะครับ quest ก็จะเป็น quest อันนี้ ต้องกลับไปคุยกับไอ้หัวหน้า นะ ซึ่ง quest เนี่ยก็ต้องทำทุกวันนะครับ มันจะปลด 1,000 3,000 5,000 อะไรว่าไปประมาณนั้น นะครับ quest ก็จะได้พวกไข่ ไข่คืออะไร นะครับ ไข่ก็คือนี่เลยเดี๋ยวให้ดู ไข่ก็คือไอ้ตัวนี้ ฟักออกมาจะกลายเป็นตัวนี้ นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มี2สายนะครับ มีสาย heal กับสายโจมตี นะครับ ซึ่งไอ้ตัวสาย heal เนี่ยมันก็ไม่ตรงสายผม ผมก็เลยยังไม่อยากจะทำอะไรกับมันเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวว่าผมว่าจะสุ่ม เห็นเขาบอกมันมีในตลาดด้วยนะครับ มีในโปรโมชั่น เนี่ยกองสัตว์คีโชคดีเนี่ย จัดไปเลยละกันนะครับ attack มา อ๋อ มันได้ไข่ว่ะ นะ มา ไข่ก็ไข่ Attack มา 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 ขอ Attack เถอะ เนี่ย decrease damage ได้อยู่อันนี้โอเค อันนี้โอเค ตรงสายอยู่ อีกตัวหนึ่งมา โบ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  decrease damage ได้อยู่ว่ะ ตัวนี้ตรงสาย 4,500 โอ้โห อย่างเยอะ เอาตัวนี้แหละนะครับ ถือว่าเดือดนะครับ แล้วก็อัพเวลอัพเวลได้ เลื่อนขั้นได้ เลือกวัสดุ เลื่อนขั้นได้นะครับ ก็เลื่อนขั้นก็จะเพิ่ม HP มันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดใช้ไอ้ลูกแก้วนี้อัปเกรดนะครับ ก็แลกไป ลองกดค้างไป บึ๊บเนี่ยขึ้นมา เวลเท่าไหร่ก็ว่าอัพไป เนี่ย อัพไป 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 ติดอยู่แล้วส่วนใหญ่ 90 เปอร์ก็คงไม่แตกนะครับ ก็คงไม่แตกนะ ก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ยิ่งเวลเยอะมันก็จะยิ่งเพิ่ม Attack เพิ่มเลือดตามเวลมันนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไม่แยกตัว สมมุติเราเปลี่ยนตัว ก็เวลเดิมเห็นปะแสดงว่าเวลเนี้ยมันแยกกันนะครับ ก็คือเท่าไหร่เท่านั้นเลยนะ ไม่เกี่ยวเหมือนคล้ายๆเสื้อผ้าเราอะเหมือนชุดเกราะเรานะครับ เราใส่ไว้เท่าไหร่มันก็ขึ้นเท่านั้นเลย ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์กี่อันก็แล้วแต่นะ มันก็จะถือว่าเราไอ้นี่เลยนะครับ ได้เท่านั้นเลยนะ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ถือ <coughs> เป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะมีเลือกวัสดุ <coughs> อันนี้เลื่อนขั้นได้ เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ตัวพวกนี้ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ก็เอาไปอัพ status เพิ่มได้นะครับ สัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้าง มี skill เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% มีโอกาสเปิดใช้ 60% นะครับ ใช้พลังพื้นที่ทำให้ตัวละครได้รับพร เพิ่ม speed แล้วก็ได้รับ damage ลดลง 20% ต่อเนื่อง 5 วิโอ้โห skill นี้ค่อนข้างดีมากนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นะ ก็เป็นของที่ทำให้เรามีโอกาสต้องบานปลายอีกแล้วนะครับ นี่แน่นอน ส่วนนะ ไอตัวกิจกรรม เดี๋ยวผมไปให้ดูแป๊บนึง ผมยกเลิกเดินตามก่อน อันนี้ เนี่ยเราต้องมาคุยกับผู้อาวุโสเรา เนี่ยรับ quest เนี่ย อันนี้วันนี้รับไปหมดแล้ว มันจะมี quest ให้ทำนะครับ อันนี้ก็ข้อพิพาทเผ่าไม่มีอะไร มันก็จะเป็น quest ให้เราคุยเฉยนะ เนี่ย quest จะไปต่อได้ต้องเวล20 สัตว์เลี้ยงต้องเวล20นะ แล้วก็ทุกวันน่ะอย่าลืมมารับ quest กับไอ้ตัวนี้นะครับจำเป็นนะจำเป็นอันนี้สำคัญนะ quest มันตันที่เวล20 เราก็บุกทะลวงไปเลยละกัน อย่าไปคิดเยอะ ทะลวงไปเลยละกัน ทะลวงไปเลยละกัน มา ไป เกิดมาเพื่อทะลวงครับ ถ้าเพิ่มโอกาสใช้ โอ้ใช้8เลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะ กดไปก่อน 80คงไม่แตก 80คงไม่แตก 80ไม่แตกเว้ย มาเวล10ละ ปลดล็อกอุปกรณ์หมวกนะครับ ที่เวล10ใช่ปะอ๋อ ไม่ต้องเวล20แต่ปลดล็อกอุปกรณ์หมวก นะ ต้องใช้อะไรแล้วเนี่ย ไปร้านแต้ม ซื้อเร็วไปเลยละกัน โอ้ ต้อง3อันเลยเหรอ เนี่ยแหละ กิจกรรมสูบตัง ไป มา นี่บวก600อ่ะ เวล11ละ ต้องตีต่อ เฮ้ย มันเริ่มที่100เปอร์ใหม่ ใช้ได้ ไป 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 คงไม่ซวยขนาดนั้น ไป 90 เปอร์ติดอยู่แล้ว 90 เปอร์ติดอยู่แล้ว 80 เปอร์ติดอยู่แล้ว 80 เปอร์ติดอยู่แล้ว ติดรัวๆติดรัวๆอีกทีเดียว ติดไปเลย ไม่แตกเลย ยอดเยี่ยม โอเค เวล20ละนะ ต่อไปก็ต้องอัพขึ้นไป อัพขึ้นไป อัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ลุยไปดิ มาวะ มาปลดล็อกได้ละหมวกชิ้นแรกนะครับ ต้องไปสร้าง มันมีอุปกรณ์ให้สร้างหมวก นะ มียันช่าง มีนี่ด้วยใบโชคดี นะ แล้วก็มีไอ้หนังนี่ก็ใช้ craft หมวกลอง craft ดูขำๆไป นะ craft หมวกหนังสัตว์ลองไปดูนะ ซื้อได้2อัน นะครับไป66อัน66อันโอเค ไอเนี่ยหาจากไหนอ่ะอ๋อซื้อเร็วได้วันนี้ชิวๆถ้าซื้อได้ก็กดแม่งไปเลยแล้วกัน มา ไปเลยดิอ่ะปึ๊บสีแดงมาไหมโอ้ยสีทองใช้ได้ ใช้ไปก่อนละกันนะ เวล40ปลดล็อก อุปกรณ์ส่วนอื่นได้อันนี้มาก็โอเคอยู่ขายได้เท่าไหร่วะ หูยล้านหนึ่ง อู้อย่างแพง อู้อย่างแพง จำแนกก่อนต้องใช้ ของดีต้องใช้มา ได้ล้านหนึ่งนะโอ้โหอย่างเยอะเลยนะ ใส่ไปก่อนนะ อันนี้ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีไอตัว นะครับอัพเวลต่อมาอันนี้คือ21ไป30ลองดูนะอันนี้โอกาสติด90เปอร์น่าจะติดอยู่แล้วล่ะ ติดไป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 90เปอร์ติดไปติดไปติดไปโอ้ยเหี้ยแตกไอสัตว์ โหแตกไปทีนึง แตกไปทีนึงนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะ แตกไปทีนึงนะตกใจเลย อันนี้ร้านตลาดมืดอ๋อมีตลาดมืดให้แลกด้วย เด็ดจริงๆนี่ไงแลกมา มา ไปดิตลาดมืดมาดิมีมาให้จริง เม็ดละ5บาทเลยนะเอ้ยเม็ดละ5ถือว่าแพงอยู่ นะครับ นะเม็ดละ5อันนี้ถือว่าแพงใช้ได้นะ เม็ดละ5จัดไปอันนี้เอาหน่อยก็ได้ อันนี้ก็เอาว่ะเฮ้ยอันนี้น่าจะดีนะ มาดูกันหน่อยสิ มีอะไรดีๆไหม ซื้อช็อปไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งอันนี้เอา น้ำเต้าเอาสุ่มกระดิ่งเอาเอาไม่ให้หมด ไปไป อันนี้ไม่มีแล้วที่เราจะเอาไม่เอาไป มีไหมมีไหมไม่มีไป มีไหมมีมา10อันได้อยู่มา ไป ไปไป นะยาวๆไปยาวๆไป50มา90มาโอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว เฮ้ยไอ้นี่เกิดอีกแล้ว <coughs> ไอ้นี่คือเราต้องมาตีของเขาเห็นปะSolar Tribe ก็คือฝั่ง ไอ้นี่ฝั่งพระอาทิตย์ นะอันนี้เราก็ต้องมาฆ่าเขาเราจะได้กล่องอันนี้ นะครับวันนี้ผมทำไปแล้วก็ช่างมันนะอันนี้ผมทำไปแล้ว ช่างมันเราไปตีต่อเลยดีกว่า มาตีต่อตีต่อ เลือกวัสดุอ่ะไม่ใช่อันนี้ นี่นะสีม่วงนะครับเพิ่มโอกาส จัดไปเลยนะ ไม่ต้องเพิ่มแล้วเนี่ย ติดชัวร์ ติดชัวร์ติดชัวร์โอ้โห70 เปอร์ว่ะโอ้โห70 เปอร์ว่ะ ติดไหม ติดอยู่แล้วมา จะ30แล้วอันนี้ปลดล็อกเวลอะไร40นะปลดล็อกเวล40เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้เลื่อนขั้นได้เอาไอ้นี่กินไปก่อนได้ปะ สักตัวเนี่ย เดี๋ยวลองคราฟอีกทีได้ปะ ไปที่สัตว์เลี้ยงไปที่สร้าง ลองดูอันนี้ช่างโชคดีนะ มีโอกาสได้รับอุปกรณ์พิเศษนะครับ เดี๋ยวลองไปดู มา ตัวอย่างคุณภาพโอ้นี่ไงสีส้ม15สีแดง3โอ้โหแม่งอย่างเขี้ยวเลยนะ ส้มก็ถือว่าหายากแล้วเมื่อกี้เราเฮงมากกดทีเดียวได้ นะครับ อ่ะ <coughs> โชคดีหน่อยไหมล่ะโชคดีคูณ2ดูจากเรทมึงแล้วมึงไม่น่าคูณนะ2เนี่ยนะ <coughs> เอาลองไปดู โบเข้ามาโอ้โหเฮียเกลือหนักกว่าเดิม โบสีแดงโอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มา อันนี้ขายไปเลยปะล่ะ 1M อ่ะขายไปเลยดิ ขายไปเลยดิได้ตั้ง M 1นะอย่างแพงนะ เกี่ยวกับสัตว์ขี่ ขายไปก่อนเลยแล้วกัน 1M เก็บมันไว้ไอ้พวกนี้ก็ กากๆนะครับเนี่ยโอ้โหอันนี้สเตน11เลยนะ เคลื่อนย้ายคืออะไร อ๋อย้ายได้ ย้ายมาดิ เจ๋งว่ะมันย้ายได้นะ อินไม่เอาสเตนไม่เอา ย่อยได้อะไรอ่ะ โอ้โหได้โอ้โหได้แบบโคตรไม่คุ้มอ่ะ แล้วถ้าเราจะกลับไปตรงนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อได้นี่ไง อ๋อเจ๋งว่ะอันนี้ดีนะผมว่าอันนี้ดี นะครับอ่ะเราลองผสม สัตว์ให้ดูสักตัวแล้วกันไป ลองดูนะ ได้700เลื่อนขั้นสำเร็จแล้วบวก HP 2ผสมแม่งเอาไปหมดเลยได้ปะ เนี่ยเอ้ยได้ attack ว่ะ ดีดิ attack 760ผสมไปก่อนเลยแล้วกัน นะ เนี่ยดีนะโอกาสสำเร็จ50 เปอร์ว่ะ เริ่มน้อยลงต้องใช้2ตัวมั้งเนี่ยเชื่อมั่นในดวงปะล่ะ เชื่อมั่นในดวงก็ไปเลยไอสัตว์ติดปะล่ะทีเดียวรู้เรื่อง เชื่อมั่นในดวงเอ้ยเรียนรู้ได้ด้วยว่ะ พรสวรรค์ที่1นะ Attack เลย Strength ได้ปะเอา Strength ได้ปะ Strength ได้ปะไม่เอาอย่างอื่นเลยนะขอ Strength อย่างเดียวนะ ได้ INT โอ้โหเฮียกูไม่เอา INT ได้ปะกูจะเอา Strength ไอ้สัตว์ reset ได้อ๋อนี่ไง โหแล้วแม่งต้องใช้สมุด5อันสมุดซื้อได้อันละ 250,000ไม่เป็นไรเอา INT ไปก่อนแล้วกันนะต้านทานเวท จัดไปครับต้านทานเวทเอ้ยอันนี้แม่งไม่ออกอีกทีดิ เอ้ยได้สีทองว่ะ เฮ้ยทองแม่งออกบ่อยเหมือนกันนะ ผมว่ามันน่าจะออกบ่อยอ่ะรีบๆขายไปก่อนถ้าขายออกก็รีบๆขายไปเลย นะ จบไป นะครับ อันนี้อัพเวลได้ด้วย นะยังไม่ต้องอัพแล้วกันยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเท่าไหร่ นะ โอเคแล้วก็สิ่งที่ต้องรู้นะครับ คือ ไอ้ไททันเนี่ยนะมันจะมีกติกาของมันอยู่นะครับนี่กติกา คือนะครับทุกวัน นะไททันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ทำก็คือขโมยไข่ภูตแล้วก็ช่วยอสูรจิตที่ถูกขังไปตีอะไรนะครับแล้วก็เข้าร่วมคุ้มกันเทรนด์อันนี้ก็คือเมื่อที่ผมบอกอะเมื่อคะแนน 100% มันครบเดี๋ยวเข้าไปให้ดู แบบนี้นะ เข้าไปให้ดูครับ เดี๋ยวรอตีนี่เสร็จก่อนแล้วกัน เหลือตัวเดียว ตีบวกแก้เขินไปหน่อยแล้วกัน8ว่ะ กำลังเฮงเฮีย2เฮ้ยได้แล้วว่ะ8 ลี้เปิดไปเลยโอ้โห 6,000 เยอะจัด โอ้โหโคตรเท่อันนี้สีรุ้ง สีรุ้งนะ อันนี้ของผมเป็นแสง8 ลี้แล้ว เดี๋ยวให้ดู อ่ะไม่เห็นอะ แสง8 ลี้เรา เดี๋ยวหาก่อน กระดิ่งเก็บไว้นะอย่าเพิ่งไปใช้นะ โอเค นะครับเรียบร้อยเนี่ยออกทีแป๊บ โอเคเราไปดูนี่กัน เข้าไปดูสนามรบ เนี่ยไอเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละ ให้ดูเฮ้ยอันนี้ เนี่ยเวลาเขาส่งเนี่ยเราต้องไปตี เนี่ยเราต้องไปตีเขาเดี๋ยวให้ดู มันจะมีเป้าหมายบอกชี้ไปต้องไปตีนะอันเนี้ยอย่าให้ศัตรูส่งสำเร็จนะครับ เนี่ยก็จะมีคนมาคอยขัดขวางเราเห็นปะเนี่ยแต่เนี้ยผมไม่ต้องไปตีเขานะปล่อยเขาไปเนี่ยไอเนี่ยแหละต้องไปตีเขานะครับ ตีไปตีไปเอ๊ะตาย นะครับอันนี้คือเราตาย มี leaderboard ด้วยว่าค่า honor เนี่ยได้กันเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ เนี่ยพอเราตายเสร็จปุ๊บมันจะให้เราคืนชีพได้เราก็ค่อยคืนชีพ นะเนี่ยไม่มีอะไรก็จะกลับมาที่ฐานทัพเราตรงนี้ฐานทัพมันจะแบ่งออกเป็น2โซนเห็นป่ะเอ้ย3โซนเห็นป่ะของเราของศัตรูนะครับนี่ก็ trench เราต้องไปตี แต่เวลาเขามาคุ้มกันเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็น่าจะสู้ไม่ไหว นะถ้าเราสู้ได้ สมมุติถ้าเราชนะนะครับ เราก็จะได้นี่ ถ้าเราชนะปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ไอหีบนี้ มาคนเดียวไม่รอดหรอก ต้องไปสัก ประมาณ2ตี้2ตี้โดยประมาณเนี่ยมันก็จะได้หีบนี้ สังหารตัวเมื่อกี้นะส่วนของเราถ้าคุ้มกันจะได้หีบนี้หีบคุ้มกัน นะครับนะก็ประมาณนี้นะ เนี่ยก็ปล่อยไป นะครับแล้วก็ จะมีนะ เมื่อค่า honor นะครับถึงกำหนดแต่ละขั้นก็จะได้รับแพ็คค่า honor นะครับก็คือไอ้ค่า honor ก็คือไอ้เนี่ย ที่เมื่อกี้เราดูอยู่อะ เนี่ยค่า honor เนี่ยเห็นปะตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี ไอตัวนี่เขาบอกว่าถ้า honor ของฝ่ายหนึ่งเต็มจะเปิดคุ้มกัน trench ก็คือไอตัวต้นไม้เมื่อกี้ นะถ้าคุ้มกันเสร็จปุ๊บจะได้หีบรางวัลก็บอกไปแล้วนะครับค่ายศัตรูก็สามารถโจมตีอสูรยักษ์ได้นะถ้าเราโจมตีชนะเราจะได้รางวัลสังหาร นะครับ แล้วก็ ทีนี้สุดท้ายก็คือ ทุกตอนทุกๆ 4:30 นนะครับแล้วก็5 โมง 5 ทุ่ม นะจะมีคริสตัลหินภูตกระจายทั่ว map นี้ นะครับเมื่อเก็บจะได้รับคะแนนภูตยักษ์แล้วก็คริสตัลโชคดี นะครับเมื่อคริสตัลโชคดีเนี่ยนะเข้าร่วมนะครับคุ้มกัน ส่งต้นไม้สำเร็จปุ๊บก็จะได้แพ็คโชคดีพิเศษ1ชิ้น นะครับซึ่งตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะไอ้คริสตัลหินภูตเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวรอ 4:30 นนะเดี๋ยวเราก็จะรู้กันนะครับว่ามันคืออะไรยังไม่ถึงนะอันนี้คือ Select Spirit Gem Collector นะอันนี้ยังไม่รู้ แต่ที่เล่นแล้วเนี่ยคือคุ้มกัน trench นะถ้าค่าฝั่งเขาได้ตังค์ได้ของถ้าเราคุ้มกันของเราไปถึงเป้าหมายได้เราก็ได้ของ นะครับวันหนึ่งทำได้แค่รอบเดียวนะมันจะเป็น 2/2 แบบนี้ รับแล้วมันวันจะรับได้แค่รอบเดียว นะครับ นะอันนี้ก็คือกิจกรรมใหม่ทั้งหมด นะครับหลักๆก็ประมาณนี้ส่วนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนไอตัวระบบ เอาอ่างเปาก่อน ไอตัวระบบเนี้ย ผมมองว่านะครับมันคล้ายๆระบบตีบวก อันเนี้ยอุปกรณ์ นะครับก็คือเมื่อสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยนะครับ มีไอหินตีบวกเนี่ยนะยารวมพูดเนี่ยตีเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเวล ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็แล้วแต่ไอเวลนี้ยังคงอยู่ตลอดไป นะครับยังคงอยู่ตลอดไป คือเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะเราตีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะส่วนถ้าเวลมันถึงเท่าไหร่มันจะปลดล็อก เนี่ย เวล40ปลด นะครับเวล60ปลด80ปลด100ปลด120ปลด ประมาณนี้ นะครับ ส่วนอุปกรณ์อันนี้อย่างที่บอกไปว่า จริงๆแม่ง